เพี้ยงจะไปไดมอนอยูวะอันยังประตูโคงอ,อ๋อประตูใประตูใสประตูโคงเถอะนะอันน่ะสวัสดีทุกคนวันนี้บ่อก,กับสองน้องดาซาต,ต,ตออะกรงเนาะวันนี้ชิพ่าทุกคนไม่กินตำสมอยู่แถวบ้า,บานนี่เลยหลาหลายคนก่ะคิดว่าเขาอยู่ป่าเซนเนาะแต่ว่าจริงๆเขา่ได้อยู่ป่าเซอันนี้บรรยากาศที่เยาบ้านเขาเนาะทานตำสมแคมข้างนานบน เขากำลังเปิดใหม่วันนี้เขาก็มากับหมูนี่แดีสบายดีสาวซื้อยังสบายดีเนาะซื้อหัวใจสาวสาว,สาวผู้ชายเนาะสาวเดียวกันเ <laughs> บิร์ดกำลังมาแต่เพีย่ยงเนาะทุกคน <c oughs> ไม่กินตับสดต้นเีงจะกินไก่เบิร์ดแหละตะบานสีสังไหมเนาะทุกคนหลายหลายคนคิดว่าเขาอยู่ปากเลซตะบานเขาบเป็นอยู่ปากเซซเนาะตอนนี้ฝนก็บกำลังสาวโตกคือฝนดินตลอดเลยเนาะ เดี๋ยวเห้เบิ่งบรรยากาศนี่บรรยากาศตอนฝนพร้อมเศร้าเนาะนี่แลหละบ้านเฮากับบ้านเน่อยเจสิได้ทุกคนเลยแต่ว่าบรรยากาศดีแฮงยู่แคมทางพร้อมเนาะกินมีดทอดลูกซีนตามสมเดี๋ยวสิพาไปเบิง่งหลังหน้าแต่ว่าคนทางบ้านบ้านคอยกับประมาณน,นี้แลลหละคุ้มคุ้มไรแฮงทุกคน มนาสิพาพไปบเบงหน้านอโน่คอยกับมีหน้าคือกันแต่ว่าขอปฏิเสธนี่แต่พอแม่เหตุน,<笑><笑>นี่บรรยากาศทงนางครับทุกคนพ้ดทุกคนเห็นบวัดวชตาแก้มค่ะฝนกระโตกเลยทุกคนมาแต่เส้นกับแข่งฝน,น,นมาคือกัน แกพ้นมาจนเปียกเบิร์ตแล้วก็ได้เอาซูตมาเปลี่ยนก็เลยขีโรถตากตากล่มมาจนแหงเสื้อจนแหงแล้วเขอาอะมันจะชิมมะชมพาร์ตโมเนาะโมกับเขาเริามาแต่เฮียนเบียงคูณทาบปีหนึ่งมวนเ่ราะพายู่แย่ยมวนมวนสบะดวกสบายที่สุดไปเฮียนอยู่ก้บบานกาแฟแล้วเขาไ,ไม่ดื่มบ้านเรากลับมาแล้ว ก็มาคือเกาเนาะบ้านข้ากระสอบานเ้าวอย่างเงี้ยมากินตามผมกระซ้าเวรจันทร์ไปเฮียนไปเฮียนยังไปเฮียนอยู่สายเฮียนอยู่ลงดูอยู่เมืองเซธนี่อยู่มหาวิทยาลัยสงสารมีมหาวิทยาลัยสงสารตัวนี้วิทยาลัยเทคนิคความแตกต่างกันข้าวบ้านเข้าไปเจอไหมข้าวบ้านข้าอยู่บ่ แต่ตุกันเพรว่าท่นเมืองนี้มันตมันแต่จะดีแต่ว่าท่นแบบเฉียดๆานนอกเ้านเเสียงรถในเมืองม่ยดอยู่บ่ในเมืองก็ม่หยตูเเราเคยขี่ เพียงจะไปไดมอนอยู่วะอันยังประตูโค้งอ๋อประตูใสประตูใสประตูโค้งผ่านอ่ะมันน่ะเอ้าประตูถูกอันประตูโค้งทางเขาแบบยงไงนี่จะเคยไปจะเคยไปซอมเทือไปยังไปนินกลับไปยินแต่คนไหนเน่ยบ่อยค่อยจอดที่ดุจใจตลอดบ่อยค่อยที่ เขาเวเขาไปห็นจะเกลใจรักทองเที่ยวหรือเ่าขาเจาะเามดินร้ายัางขึ้นายลรงายบอวง่ายกง่ายแต่มีแนแต่มีสันเครื่องนะะแต่เราเคยสนอนทิ้งข้างตะายนะสันเครือ่องน่นจะมีบอลข้าขึ้นไปแบบเป็นวิวท<อ>ัวร,ปรเป็นั้งในข้นง่ายงาเจะ่เคยไปเห็นแบบเห็นวิวตรงมาเาะแต่ยมันขึ้น,น,นอั <drawing. S 1> นขาเจไปดินร้ายเพราะว่าบรรยากาศไม่ดี มันก็มีของไทยไปเบิร์นเครื่องเชื้อมัก็มีคองไทยมิจฉา,าเ,เขาจะไปดิบไปเบิ่งนเครื่องเชื้อนะมิจะเ,เขาจะไปไปเบิ่งไปดิบไปขิงกับหมูกับแสตงต่างๆอะไรเข้าไปไ<อ><อ>ในแง่ของน้องมีน่ะคองเฉียวต่างสารไล่ยัยงไะตลาดหาลวงก็ไปาบา่ะไปไปง่ายแฮงป่ะกะง่ายก็ทิงานเนาะกะคั้นคนเคยไปแล้วมันก็ ธรรมดามันกับท่านาคือแบบวัดพูนี่แหละเนาะแบบวัดพูนี่แหละท่านคือทางภากลางบแบเนื้นะท่านท่านจักรลูกมาเบิงคือเ้าอยู่สี่แล้วเ้ากับไริคอยแต่ไปะเราเนนาสิ้นเนี่ยโอ้โหม่นกับคือกันนั่นแหละชวาที่ว่าจะประสากเนี่คือสีมีบอลทองเทียวไล่กลัวจะประสากมีบอลทองเทียวไลยกลัวเพราะมันเป็นธรรมาศาธรรมาศาน้องธรรมาศาไลยกลัวคือสีแบบแมนยูวาตุน่ค่ะมันเป็นแบบมรลุกหลุกน้องมันก็มีแต่ทอนะมันก็มีแต่แบบในตัวเมื่อะมันก็ธรรมดา ต่านยูนีมนมแบบธรรมศาสตร์ด้วยโบบเลรูถูกตัวเมืองมันก mm ับซตัวเมืองคือห้องขีด่เขาไปเมิงมันกับปกติคือบ้านทาเซมปาเซ่เนาะซัปากเซ่คือยงจะมาซักนครปากเซ่นะคือบานทัามันกับมอว่าจะมาักหนี่ก็ยังมี เมืองปากซอง át, เมืองโค้งเมืองจำมาซากเมืองปากซี่ในบอนทองเทียร้ายแม่งโค้งกับ right ดีพ right ีอีกนแง่เ right ป็น okay อีกกลางเราแต่นักขั้นดวงมันมีแต่แรงทองเทียร์ทีรวมเม็นทั้งมาซากแต่ซีมิยูหกแต่ว่ามันเป็นพวกตัดมุ่ดยังดังไปแต่ว่าเมันเป็นเถื่อเพะนะเป็นเพะนะบังเวียงนะโอ้บังเวียงอยู่พูดแกงแก่นคุณบอเออนอกมากับมากับคนละบอลกันเนาะแกงแก่นแกงเวียงอันนี้มันอยู่นครหลวงเหมือนบอกแม่งตันี้อยู่นครหลวง นาปเพี่ยงันจันคิวไปข้ามมวงไปแล้วเขาเรียกว่านครหลวงแลเบี่ยงจันตัวได้บางความกวนนครหลวงกัเบี่ยงจันจันนครหลวงไก่ไก่กวนหรอเมนนครหลวงว่าึ้าไปข้ามมวลอะไรก็เป็นนครหลวงหลวงเลยวะข้ามมวลรายกาบบริข้ามไส้บริข้ามไส้ล้วกันนครหลวงรารการเบี่ยงจันเนาะเบี่ยงจันมันจะอยู่ฝาดไปหน้าดียวเดียวแล้วก็นเบี่ยงจันมันจะอยู่ข้าวหน้า ไปเวียงจัน,นลเลยคิดถึนไปมันจะมีสองทางวทวกไปทางตรงข้าบางนะทางเลซน,นาคดีกีรถเตี๋ตไฟอ่ะอืมโอ้มัมนไกลมันสบายใี่ว่าเคยไปเนาะไปนครหลวงหรือว่าไปเวียงจันท์คอมเมนต์บอกกันได้เลยเพราะป่ะไหนก็ไม่เคยไปก็คืออ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไปกะเม่ค่อยเดี๋ยวไปเราเสียดยอกเพราะว่าเราจะไม่ก่อไปเหยียดบ่ได้ไปไป,ไปเที่ยวเราเหยียดเบียดกันเป็นเบียดคือสิบบืานเสด็จผ่านปีหนึ่งไปวนเดือยง่ายด้วยนี่นี่แพนอยู่แบบว่า แบบประดินต้องพะบางกับบางเวียแบบมางเวียนี่ง่ายเลยตบวะไรแบบเข้าทีเองบรรลูนร้อนดูง่ายๆแค่นั่นเทน่าของเทียไปไล่เงี้ยจะซือดแบบคนแบบชั้นคนเนื้อคนผ้ากลางกับอย่าล้มาปากเซีแต่ว่าเข้าอยู่กับเข้าอยู่กับหนีนะแบบเข้าได้ไปบัลเลยบอนทีว่าบอนทีว่าเคยแบบเป็นแดงทองเทียวที่แบบเป็นซิ้งอะไเจอฮะนะถ้ากันไปบัลเล่เพราะว่า เคยไปแบบเคยไปน้ำทั่วนะเคยไปแบบเป็นไกด์เป็นเป็นผู้ช่วยไกด์ไปกรับไปทั่วเบิร์ตเที่ยวเบิร์ตแถนไในแค่ภาษาเบิร์ตท่านไหนไปแต่พูดอ <Keep S 1> <by way, S 2> ัตตะปื้ซีกองสาราวัพราะว่าภาคใต้นลยครับห้ามโกโมธรรมศาสวัฒนธรรมศาสนาแต่ที่นั้นแต่ระสาทเราแม่นี่ก็ว่ามันถือเบิร์ตนะไปอยู่แต่กับวันไหนไปคอยกต่ตัวจิ้งไส้แต่ตามที่พักคูมา จะไปเที่ยวหอบหอบประเทศก่อนเพื่อจะไปเวียดนามแต่ว่าเวียดนามทหารดีแต่ว่าใช้มือว่าสองมือซ้ำขึนที่มือซ้ำขึ้นหน่อยสิเป็นขอาลงลูกแบบตอนแรกเขาจะทำหมาดโอ๊กพลาดนอกแต่ถ้าสองสามหล้านสามหล่านี่หล่านี่เลยวันบางที่เขามีผมียังหาไปแต่เขามีไกด์นำเที่ยวให้หน้าม่ะจะวางเขาไปเป็นทัวร์มั่งไก่สิบ่โมเนส่วนตัวปัญัย แบบแบบไปแวกก็คือแหละก็คือไทยมาทั่วล่ลาเนาะสามเหมือนสองขืนก็ไปสถานที่หน <te <ett ten hundred leaves> ึ่งไปไปแวะโดนซุดกับประมาณสองสมุกกนกับไปสถานที่ใหม่ไปเลยนะเพราะว่าแบบไปแบบฝึาไปแบบไปมันทัวเบิร์ตแต่ว่าไปข้าวเดียวนะไปฝฟกาเพราะเคยเคยไปน้ําไกลเลยเนาะไปไปฮาบไปฮาบแถวยุตโตคสมาแต่ไทยอยู่อย่างร้านสองเมงเนาะมาหัวลาวกอะ มาวัลลวงบัลลวงปากเซแล้วก็วัดพู้สสาวในปากเซนะแล้วก็กินข้าตามหารอาหารกับไปอย่างวัดพู้จัมะสักแล้วกับเมืองโค้งคอนราเป็นดีทีว้าวมาแล้วตั๋ใจัมสุกพูดจามสุกชิมูน่าตาเน่ากินมัน นี่นเขาไม่เห็นหรือนี่ทำแน่เลยยังหวังว่าถ้าชุดนี่อีกอย่างเลยปอนพ้าเพ่งอะไรกันเหมือที่สามกับปากซองตาดฝ้านตาดเนื่องปากซองไอเลนด์เทียนเป็นสวนสวนกาแฟลายอะไรกันอันนี้เาเคยไปแร้วปากฟองแห้งบนทองเทียร้ายแห้งต่บานมันหาซื้อไม่แต้ปองน้ำตกแบบเกี่ยวกับธรรมสระ าอากาศหนาวเด้มากถ้ามาสาได้กว่าเนาะเบิ่งมือเบือปัจจุบันโอ้แขกไทยมาโหดลายเลยอยู่ปากเส้นเฮลหรือว่าอยู่ตาดป้าเนาะเมือนั้นเป็นแต่คนภาษาลาวลงท่านก็คนมีแต่คนไทยเลยคนลาวส่วนหน่อยทั้งหมดมาทันบาคนแบบกระซิมี่แบบคนลาแบบในแถวเวียงแถวยังเข้ามาเที่ยวนะแล้วก็พวกต่างประเทศพวกฝรั่งดกาตัวร้ายมันแขกไทยแบบเขาขี่รถจักรมาไงรถจักรที่แบบสายลุยขนะ จะกระแขงผู้อเนกคนร้ายนะอืมิดปิดนะปิดปิดปิดสั่งเองมาเดินทุกคนตำม,มีเนาะอ,อยู่ร้านเอิญตำม,มีแตตำม,มีหรือว่าตำซุปถ้าสฟังตำร่วมทะเลตำม,มีหล่ะก้ะขอลูกซีเนาะมาดีทั้งตัว แต่บอกจ้ะคันติดไล้แห้ไว้ไปจบคลิอเทุกคนติดตามเ้ยเยี๋ยมเมือนกนเจาคลิปใครอยากเส้าคลิปลงทกเหมือเนาะ กับเสียวเขาเมื่อนาสิพย์ผ้าคนเขาไปสี่ไปนอนนะหลังจากทีผ้าไปเทียวแบบพูดสาเราก็ไปแล้วห้องิผ้าไปเทียแบบหาหนังนอะ่อบไเดียวโอเคบ้าขอบเจแล้วที่เขาติดตามเดิอไปก่อนบ๊ายบาย